สวัสดีครับ ผมโจณัฐเดชนะครับ ตอนนี้ผมเองก็อยู่ที่นะครับคลินิกสุขภาพนะครับ aestheca ครับ ซึ่งเป็นสถาบันในการตรวจสุขภาพแห่งหนึ่งย่านรัชดานะครับ ก็อย่างที่ท่านทราบนะครับว่าตอนนี้เนี่ยอาเจลได้มีการนะครับทำโปรเจกต์ในเรื่องของนะครับให้ผู้คนได้มีโอกาสได้มาเช็คสุขภาพนะครับปัจจุบันของตัวเองนะครับ ซึ่งจะเป็นหนทางที่ดีที่สุดนะครับที่ทำให้ผู้คนตระหนักถึงนะครับในการดูแลสุขภาพก่อนที่จะป่วยครับ เพราะว่าวันนี้เนี่ยสุขภาพแต่ละคนเราไม่รู้หรอกครับว่าปัจจุบันจะอยู่ที่ดีเยี่ยมกลางนะครับ หรือจะเป็นสุขภาพที่ไม่ค่อยดีหรือแย่นั่นเองนะครับ แล้วเราจะทำได้ยังไงล่ะ เราก็ต้องทำการตรวจก่อนนะครับ ซึ่งตอนนี้เรามีเครื่องตรวจสุขภาพหลายตัวนะครับ ที่เราจะมาใช้ในคลินิกนี้นะครับ ซึ่งเราก็เป็นนะครับ ผู้นำในเรื่องของสุขภาพอยู่แล้วนะครับอ่ะ นี่ก็คือเครื่องมือหนึ่งที่ทำให้ท่านสามารถที่จะทำอาเจลได้ง่ายขึ้นครับ เพราะว่าถ้าท่านมีโอกาสนะครับพาผู้คนได้มาตรวจเนี่ยเขาก็จะสามารถที่จะเลือกนะครับในการดูแลตัวเองยังไง เรามาชมบรรยากาศของอาเจล ในการใช้คลินิก aestheca กันดีกว่านะครับอ่ะมาดูกันครับ นี่ครับนี่คือนี่หน้าคลินิกนะครับปุ๊บก็เจอคุณหมอชนินนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็มี VTR ในนะครับ ในคลินิกนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ พาใครมานี่ก็เป็นประทับใจนะครับ เพราะว่าบรรยากาศถึงความสะดวกสบายจริงๆนะครับ ดูสิครับมีเพื่อนๆชาวไอเจลมา เริ่มใช้บริการเยอะนะครับ แล้วก็จะมี ดูสุขภาพนะครับ คลินิกเลยนะครับเรามาดูเครื่องมือแรกดีกว่าครับเครื่องตรวจสุขภาพนะครับ QRMI อ๋อ QRMA นะครับ นี่ครับแล้วก็เดี๋ยวอาจารย์หมอชนินก็จะเข้ามานะครับในการแปลผลนะครับ นี่คือห้องยานะครับ Treatment นี่เครื่อง Live Blood Analysis ครับ พามานี้มีคนสนใจกรีนเพิ่มขึ้นแน่นอนเลยนะครับ และนี่ก็คือห้องตรวจ CMD ครับ นี่เป็นห้องผมเองเนาะ นะครับ ก็ผมเองก็อยู่ประจำห้องนี้นะครับ ยังไงแล้วมาตรวจสุขภาพกันเยอะๆนะครับ